สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ การแสดงชุดหนึ่งที่อยู่ใน สังทองเนาะตัวละครในเรื่องเป็นตัวละครที่มีอิทธิฤทธิ์ตัวเงาะแม้ว่าพระสังจะเป็นเป็นมนุษย์แต่ว่าสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้จากชุดกายสิทธิ์ที่ใส่เวลาเดินทางเขาจึงใช้ เพลงกลมก็ถือว่าเหาะได้นะเปรียบเหมือนเทวดาใช้หน้าพาทย์เพลงกลมได้เราต้องอาการนิ้วโป้งแต่เพียงแต่ว่าเราต้องหักข้อมือเข้า ครับ หักข้อมือเข้า จะไปท่าอื่นทีต้องขยับเช่นผ่าผิวพรรณเนี่ยมันต้องต้องขยับมากลางเนื่องจากว่าเราจะต้อง ให้น้ำหนักมันเท่ากัน นะครับหรืออันนี้ตอนที่จะไหว้เนี่ยเราจับเนี่ย เราเต้นอยู่ปั๊บจับเราจะไหว้เราก็ต้องมาให้กลางปึ๊บ น้ำหนักได้พอดีนะก็จะมีการเล่นกระบองหลายๆหลายๆท่าจะต้องควงอะไรเงี้ย เออนะก็เวลาเรียนระวังเพื่อนๆหน่อย มีคีบ มีเตะ เตะนี่เห็นไหมเนี่ยใช้อย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เตะแบบนี้ใช้กระดกข้อเท้าปลายเท้า อ่ะ เหลี่ยม ครับ อ่ะ เวลาเวลาขึ้นก็ จับแค่ไหนสวยอ่ะ ผมก็ไปหัดดูจากกระจก ครับแต่ว่าจะต้องหักข้อมือ นะครับ หงายมือด้วยก่อน ขีดปึ้ง ให้ได้อย่างนี้นะ ยกข้อศอกขึ้นมานิดหนึ่งมีควงลอด เป็นยังไงจะสวย
แบบชะไม้ตามองเหมือนก็มีใจอะไรอย่างเงี้ย
รจนาเห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็น
จ๋า
แต่รูปเงาะเนี่ย
ได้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 เดี๋ยวเอา
คือ รูปงามอยู่ในนั้น
ตั้งใหม่ก็ได้
เหมือนงามเหมือนเทวดาเลย
วิธีการขย้อนยิ้ม น้อยนี่น้อยเลย ปึ๊บ ปึ๊บคือหมายว่าแข็งหน้าท้องอ่ะ เหมือนเราจะขย้อนอ่ะ ขยับกระบองอีก
งามละม่อมพร้อมสิ้น
งาม
งามละม่อม
ปั๊บไหลกระบองไป ครั้ง
อินทรี
อ่าอันนี้นาง
ขวาจอ จงเอ้ยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย
ย้อน เท้ามา อันนี้วงหน้านะวงหน้า
จากวงหน้านะคะ
พอยืดปัดไป
ปาดไปข้างเมื่อกี้เนี่ยวงหน้านะลูกนะ
มันก็จะสูงแบบเพราะฉะนั้นย่อลงปาดเท้าไป ปาดเท้าแค่นี้แล้วก็ยืดแต่เมื่อกี้ ยกสูงไปเลยแล้วก็แบบถ้ายืดก็ ได้ ฉายออก ฉายเท้าแต่อันนี้ไว้ เป็นท่าหลัก
เดินออกไป
ตั้งแต่ เราอะยกขึ้นมานะคะไม่ใช่อย่างนี้ขึ้นแบบนี้เนี่ยแค่เนี้ย
เมื่อ เอ่ยแสนคน เมื่อ เมื่อ นั้นเอ่ยเจ้าเอ่ยแสนคน เอ่ยคนขยัน เอ่ยพิษชมพระธิดาเอ่ยวิลาวันเอ่ยผุดผาดผิวพรรณ เอ่ยดังดวง เดือน ง มละมอมพร้อมสิ้น ทางอินทรีย์เอ่ยนางนาย เอ่ยธรณี เอ่ยไม่มีเหมือน เอ่ยแสงธรรมแลเลียง เอ่ยเบียงเบือน เอ่ยให้ฟันเฟือนเตือนจิตเอ่ยคิด ปอง พระจึง ตั้งสัตว์ เอ่ยอาจที่ฐานเอ่ยแม่นบุญญาเอ่ยที่ การ เอ่ยเคยสมสองเอ่ยขอให้ สามสงวน เอ่ยนวลน้อง เอ่ยเห็นรูปพี่ เป็นทองเอ่ยต้องใจ รัก
เมื่อ เอ่ยเมื่อนั้น ยรจนานารี เอย
มีศักดิ์
เอยเทพไทยอุปธรรม เอย นำชัก เอยนงลัก ดู เงาะเอย
เจาะจง
นางเห็นรูปสุวรรณ เอย อยู่ชั้นใน เอารูปเงาะสวมใส่ เอ ย
ให้คนหลง
เอยใครใคร ไม่เห็น เอย รูปทรงเอยพระเป็นทองทั้งองค์เอย
อารามตาย
ชรอยบุญ เราสาย เอย จึงได้เห็น ต่อจะเป็นคู่ครองเอ ย
กระมังใน
เอยคิดพลางทางเสียง เอย มาลาเอยแม่ว่าเคยสม เอยพี่รมรัก เอย
ขอ ให้ มาลัยนี้ไปต้อง เจ้าเงาะรูปทองจงประจักษ์ เสียง แล้วชมยงนงลัก พินพักทิ้งพวง มาลายไป